บ๊ายบายบ๊ายบายอาม่าบ๊ายบาย <laughs> อยู่ข้างบนเป็นไงคะ เอาบ๊ายบายช่วงนี้บ๊ายบายกับตบมือเก่ง สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ แซนดี้ไปไหน
ห่อไอ้มุมนี้ไว้
แซนดี้มาเล่นของเล่นครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
ดีบ๊ายบายเร็ว
โอ้โห
นู่น มาตัวเริ่มเลยเห็นไหม มันตัวใหญ
ตัวใหญ่มาก
่
อ้าวโอ้โห
ดูดิโอ้ยตบมือแล้วลูก
ตบมือแล้วค่ะ
ตบมือตบมือ
โอ้
ก่อนตัวนู้นตัวขวา
ตัวควายใหญ่มาก
อ้วนนะ
<laughs> ตัวใหญ่มาก มีชิงช้าด้วยนะครับ แซนดี้อยู่ไหน แซนดี้อยู่ไหน ฮะ ตาเอ๋ ตาเอ๋บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
สูงไงสูง
สูงไหมคะ ชะโงกได้ไหมคะ
ไปขวา
<laughs> เดี๋ยวฝุ่นเข้าปาก
เนี่ยเขาเล่นนั่นแหละ
มันร้อนอ่ะไม่มีลมพัดเลย พี่อู้สวัสดีครับ 1,900 คน เฮ้ยโอ้วันนี้อากาศดี โปร่ง บ๊ายบายแซนดี้สวัสดีค่ะยังไงคะ สวัสดีค่ะ
เอิร์ธเอาโทรศัพท์มาป่ะเอิร์ธวัดหน่อยดิแม่อยากรู้มันกว้างเท่าไหร่
พี่เอิร์ธ ดูดินิ้วเป็นอะไรเนี่ยทำไมนิ้วเจ็บ
เอิร์ธมีแม่ไอ้ measure ป่ะ
ไหนคะ
เขานิ้วเจ็บใช่ไหม
ไหน
นิ้วชี้เห็นไหม นิ้วชี้เห็นไหมเห็นไหม
แดงไหม อ๋อไอ้นี่เล็บฉีก
เล็บฉีกที่ว่าเล็บฉีกมันก่อนนะอ๋อ
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวทายา
เนื้อนิ้วอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ตัดยากค่ะ
ไปแล้วป่ะ
เล็บเขาฉีกแล้วนิ้วอยู่อย่างนี้เลย เจ็บ
<laughs>
ยังไม่
แสบค่ะ จ้าจ้า ไหนมีผีเสื้อไหมคะที่เขาบอกว่ามา เซลฟี่กับผีเสื้อ เซลฟี่กับผีเสื้อ
ชอบเลย อืม
<laughs> เรียกแสนดีหรือแซนดี้ดีคะ แสนดีก่อนค่ะ <laughs> ตบมือเปาะแปะ
ตบมือตบมือตบมือ ไม่อม
อ๋อ
ไม่อม
ตบมือเปาะแปะตบมือเปาะแปะ
มันจะไปไหนล่ะ
ตาฉ่ำแล้วค่ะอยากนอนแล้ว
เล่นอันนี้ไม่ได้
โอ้ จะไปเหรอ โอ้ตรงนี้อันตรายนะนี่เขาเอาไว้ปีนลง
นั่นแหละที่ พี่เขามาปีนกันเนี่ยเมื่อพี่
เมื่อวานก็ปีนกันแบบ
เอา
ผู้หญิงอ่ะโอ้โหเสียว
ย่าเสียวมากกว่านี่ถ้าเป็นหลานย่านี่
โอ้โหโอ้โห ถ้าเป็นหลานนี่เราทำไงวะเนี่ย
เอาเบาะมาลองกัน
คงแบบ
เขาปีน
เขาปีนยังไงคะ
โห
ปีนจากตรงนั้นน่ะออกไปอ่ะ
เนาะ
เขาอย่างนี้นี่
ก็แล้วก็ไต่อันนี้เหรอคะโอ้เก่งนะนี่
ไต่ ไม่ค่ะ เขาไต่นู่นก่อนเขาไต่เชือกนั้นขึ้นมา
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็มาปีนลูกกรงตรงนี้ขึ้นมาบนนี้
อ๋อ
แล้วเขาก็ลงทางนี้ โอ้ยตายแล้ว
adventure
ตกใจ
ไม่งั้นวิ่งเล่นก็ไกลอ่ะ
อืม
เออก็เลยปีนเอา
อ้อมไกล ถูกแล้วก็ปีแล้วอ่ะ
ขาลูก
ถูกแล้วย่าไม่ปีแล้วถูกแล้ว
อะไร อะไรใจเย็น
เด็ก แล้วเขาก็ลงแบบ ไอ้ไฟเตอร์อะ
นั่นแหละลงไปดิพ่อลงไปดิ
ๆแต่ดีอยากไปชะโงกดูเหรอ
พ่อลงไปดูดิ
คู
พ่อเดี๋ยวลงให้ดูนะ
ช่วงนี้คูแบบวิกเตอร์
แต่ที่สำคัญคือเขาอะยังตัวเล็กไง
คุณพ่อ <laughs> ขนาดคนโตยังเสียวค่ะ
ใช่
เอาพ่อไต่ขึ้นมานะจากเชือกนั้นนะ
แสนดีอยากปีน
ลองดิ
เมื่อเช้ามีพี่ตัวน้อยเขาปีน
ไต่เชือกนั้นขึ้นมา
เอามาปู่ไปลงมั้งนะ
เออ
ฮะ แล้วก็มาขึ้นอันนี้
ไม่เอาไม่
ของเด็ก
เด็กเด็กเขาทำมันก็พอดีผู้ใหญ่ทำมันก็เลยอึดอัด แต่ว่าเด็กมันตัวเบาไงไม่อีทพอมันโหนปุ๊บมันแน่นเลย
อ๋อ
ผู้ใหญ่ โอเค
จ้าจ้าจ้า
ห้ามเลยป้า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 
นั่นโนนะ
ห้ามเล่น
แต่หนูว่ามันเสียวตรงที่ว่ามันเป็นเหล็กแล้วมันคูดแล้วมันเจ็บอะ
ใช่นั่นเลยสิก็พ่อถึงบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะบะแบบไม่อ่ะ
ไม่
นึกออกปะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กน้อยตัวมันเบาไงมันเลยไม่รูดพี่เบามันเลยติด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 
มันไม่ เด็กน้อย ค่ะ ใช่ ค่อยๆค่อยๆไป
ใช่มันตัวมันเหมือนมันหนึบกับเสาอะ นึกออกว่าแต่เราตัวผู้ใหญ่เราตัวหนักไงพอเราเกาะปุ๊บมันก็วืดไอ้เหี้ยมันไหม้เลย
ใช่
แน่
เคยมาแล้ว
เคยมันแล้ว
แม่เคยมาก่อนเหรอ แม่เคยปีนมาทุกเสาร์
อืม แต่พอเป็นเด็กน้อยมันก็ตัวเบาไงมันก็เหมือนแบบสีของเสาว่า
ค่ะ อืม
มันพอเกาะปุ๊บแล้วมันหนึบไว้พอว่า
เอ๊ะ
พ่อไป
ไม่มีลมเลย
พ่อไปเอาขึ้นรถไปเลย
อ้าว
ปุ้ม เอา
ให้เดี๋ยวหนุ่มเดินกลับก็ได้ค่ะ ไปเลยซิ่งเลย ไลฟ์อยู่
แล้วอยู่อย่างนี้เดี๋ยวพ่อกลับไปกับแม่เลย
ค่ะ
มันกลับมาแล้วนะ มันกลับเลยนะ
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่ก่อน
บายบาย
See you.
See you ค่ะ มองไม่เห็น เบอร์ซิงแหละ วู้ น่ากลัวแท้ ไหนวะ อู้ <laughs> พ่อหน้าไม่ตื่น ฝากด้วยนะคะ 5 สิงหาคมนี้เปามีเพลงใหม่นะคะทุกคน ชื่อเพลงว่าแสนดีนะคะ ก็เป็นเพลงฮิวใจนะคะ ฝากด้วยนะ พอง่วง พอโดนปลุก ไปละนั่นแหละ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกสวัสดีนะคะ พี่ๆทั้ง 2,400 คน สวัสดี ใครที่อยากฟังเพลงแสนดีนะคะ ก็วันที่ 5 สิงหาคมติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ บ้านเคียบ้านแดง บ้านดำ บ้านอะไรอีกอะนั่นแหละทุกบ้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วย ชื่อเพลงน่ารักไหม แสนดี ดีต่อใจเนี่ย ชื่อเพลงว่าแสนดี นี่ฮะ
ดี
5 สิงหาคมอย่าลืมมาฟังเพลงแสนดีนะคะ <laughs> บาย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 เด้อ
ทำไมหน้าสั่นมือง่วง
ง่วงมากนะพอก็ง่วงง่วงไปกลับบ้านดีกว่า
ง่วงดิ กำลังจะเป็นนอมินีเลย
<laughs> แสนดีเป็นนางเอกมิวสิกไม่ได้เป็นอะ เรื่องราว MV ก็จะแบบ เป็นความรักของครอบครัว แล้วก็ เป็นพลังรักของแม่ที่มีให้ลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มอบให้ทุกคนเลยที่จริงตั้งชื่อแสนดี เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนมีคนที่แสนดีอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกหรือว่า คนในครอบครัวหรือว่า คนที่แสนดีแล้วก็เขาเรียกว่าสิ่งที่แสนดีต่อใจของทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้ว ก็เลยตั้งชื่อเพลงนี้ว่าแสนดีค่ะ เป็นตัวแทนของความรัก ความคิดถึงความห่วงใย ค่ะ ไปทางนี้คุณพ่อ ฝากด้วยนะคะ ใครอยากฟังตัวอย่างก็ คลิปล่าสุดนะคะ แม่เปาก็ร้องให้ฟังแล้วนะ คลิปตัวอย่างอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ จะได้เปิดการมองเห็นนะ <laughs> ชอบความเป็นธรรมชาติขอบคุณค่ะ โอ้ยอกมาก เขาบอกให้หมุนแขนใช่ไหมพ่อถือให้หน่อยได้ปะ จะหมุนแขน เนี่ยเหรอ หมุนแขนอย่างเงี้ยเหรอ ถูกไหมอ่ะ เอื้อ เจ็บมาก มันล้าวมาตั้งแต่ตรงนี้เลยอะ แล้วก็ยันนิ้วอะ ถูกไหม อยากเห็นแสนดี ถูกไหมพี่ๆมีใครมีท่าบริหารแบบ มันเจ็บแขนอะ แล้วมันเป็นช่วงบางช่วงเวลานะคะแบบบางช่วงเวลามันก็ทำได้บางช่วงเวลามันก็แบบแป๊บขึ้นมาเลยอะ เป็นกันเอง ไปนวดเหรอไม่ชอบนวดเลยอะ นวดยิ่งแบบอักเสบอะ ไม่ชอบแบบนวดเค้น เคยแล้วมันแบบรู้สึกอักเสบแล้วต้องกินยาพาราเลย เนี่ยตึงมาก เมื่อวานนี้พี่เปาได้กินหมูกระทะเปล่า <laughs> ที่เมื่อวานนี้พี่เปาไม่ได้กินหมูกระทะ ไปหาหมอ ควรเนาะเพราะว่า เราต้องใช้ร่างกาย แล้วยิ่งข้างนี้ขนาดอุ้มแสนดีข้างนี้ด้วย หรือว่าเป็นเพราะอุ้มแสนดี ไม่หรอก คุณยายคุณตาไปไหนคุณยายคุณตาอยู่สุพรรณค่ะ วันนี้มาอยู่กรุงเทพ ประคบร้อนเอาผ้าอะไรนะเอาผ้าไปนึ่งแล้วมาประคบ มีที่ประคบ เต้านมอ่ะได้ไหมคะที่มันเป็นข้าวอ่ะที่เขามาประคบตอนที่แบบนมคัดอ่ะได้ปะ ออกกำลังกายบ่อยๆช่วงนี้เป่าไปตีแบดค่ะไปตีแบดกับไปตีแบดกับ พี่ๆน้องๆปวดข้างเดียว หรือว่าเป็นเพราะว่าตีแบด ตีข้างนี้ซะด้วย มือเซตทีมชาติไทยจริงเหรอ <laughs> ช่วงนี้กำลังอินกับแบดด้วยนะ สวัสดีไปแล้วสวัสดีนู่น <coughs> ถึงบ้านแล้วค่ะ แซนดี้ซิ่งมาก่อนแซนดี้นั่งมอไซค์ มนลักฮักอีหลีมี plan ถ่ายหรือยังมี plan ถ่ายปีหน้าค่ะ ปีหน้าเริ่มถ่ายเป็นซีรีส์นะมนรักฮักอีหลีสนุกมาก กับน้องนูนิวซีพฤกษ์นะคะแล้วก็โอ้อีกหลายคนเลยพี่ฝนฮะแฮนนาด้วยนะคะ โอ้ใช้ครีมอะไรผิวหน้าดีจังโอ้ที่จริงของเขาก็มีปัญหาผิวเยอะแหละแต่เน้นไปที่ครีมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมอยเจอไรเซอร์ค่ะไม่ค่อยใช้ครีมนอกเหนือเลย ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ <laughs> ใช้อะไรนะเซราวีกระปุกเดียวเลย อะไรคุณพ่อ ง่วงอะดิ <laughs> ชอบเสื้อที่คุณแม่ใส่ เอ้ยอันนี้ทำบุญด้วยนะ เป็นเสื้อที่เขา X กันค่ะ โอ้ฝนจะมาแล้ว เอาป้ามาแล้ว ไปแล้วนะทุกคน ปวดแขนใช่ ไปแล้วนะคะ วันที่ 5 สิงหาอย่าลืมฟังเพลงแสนดีกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วเหรอ